สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้เราก็มา สรุปล่าง ทั้งหมด สรุปล่างทั้งหมดที่เรามี มาสรุปให้ เอฟ ซี ได้ มีความมั่นใจแล้วก็จะตัดเลขไม่น่าลงทุนออกนะคะ เอฟ ซี อ่า ก่อนที่จะนำไปใช้พิจารณาดูก่อนนะคะ เรานำสูตรของเราที่มีอยู่มา จับรวมกันให้หมดนะคะ ก่อนจะมา สรุปก็ดูคำเตือนก่อนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางการซื้อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เราก็จะมานำเลขไม่น่าลงทุนตัดออกนะคะ อืม วันนี้เราก็จะมีเลขไม่น่าลงทุนกี่ตัว อ่า ที่เรา ตามสูตรของเรา สูตรของเรา อ่า เราจะตัด ที่เลข เรามั่นใจแล้วว่าไม่น่าจะมานะคะ ถึงจะมาถึงจะมาเต็มที่ ก็ตามแต่เราก็จะตัดออกนะคะ หกนี้ก็คือ อ่า เราจะตัดออกนะคะ อ่า เลขเลขตัวไหนที่มาแรงที่สุดก็อยู่ในนี้ก็มีศูนย์ นะคะ มีศูนย์มีสอง นะคะ อ่า ศูนย์สอง แล้วก็แปด กับเจ็ดเจ็ดนี้เป็นเลขที่ไม่น่าลงทุน อ่า แต่เราก็จะติดไว้นะคะติดไว้นิดหน่อยนะคะ อ่าเราก็จะนำเลขที่ ตัดออกก็คือ ไม่น่าลงทุน เราก็จะตัดออกหมด เราก็จะเหลือเลขที่ อ่า เด่นไว้นะคะ อ่าเด่นก็คือมี มองเห็นไหมเอ่ย นะคะ เอาตัวเด่นไว้ก็คือมี อ่า ตัดออกก็มี หกมีสาม นะคะหกมีสามแล้วก็ งวดนี้จะดับแต้มศูนย์นะคะแต้มศูนย์ก็คือในในชุดนี้ คือเลขก็จะไม่มาในชุดนี้นะคะ อ่า เลขเก้านี้จะดับหลักสิบนะคะเราก็จะไปติดไว้หลักหน่วยได้นะคะ อ่า เลขที่ ดับมากที่สุดก็คือ มีสาม อ่า มีหก แปดนี่ก็ สามนี่จะติดดับเยอะนะคะติดดับเยอะ เจ็ดกับแปดนี่เป็นตัวรอง อ่าเป็นตัวรองนะคะ อ่าหกนี่ก็ดับไปแล้วนะคะ เราก็จะตัด ออกแล้วก็จะหนึ่ง หนึ่งนี่ก็จะดับหลักสิบก็จะไปอยู่หลักหน่วยได้นะคะ เราก็จะมาดูกันว่า สูตรหลักหน่วยเราตัวไหน มาชมกันเลย ตัดออกไปแล้วเราก็จะเอา ตัวเด่นขึ้นเลยนะคะ หนึ่งทับเจ็ดทับหกแปด เด่น สิบล่าง เด่น หน่วยล่าง นะคะ สิบล่างหน่วยล่าง เราก็จะจับเป็นชุด พิเศษเลยนะคะ ชุดสรุป ก่อนที่ไม่ดูชุดสรุปเราก็มาดูเลขที่เรา เคยให้ เอฟ ซี ไป นะคะ ถ้าใคร ชอบชุดนี้ก็แคปไปดูนะคะ แปดสี่มีไหมในนี้ แปดสี่ติด ไม่ติดแต่สี่แปดนะคะแปดสี่ไม่ติดนะคะ ติดไม่น่าลงทุนนะคะ อ่าแปดสอง แปดสอง แปดสองนี่ติดนะคะติด ติดแต้มศูนย์ ขออนุญาตตัดไปเลยนะคะแต้มศูนย์ ถ้าใครชอบก็ จัดนะคะ แปดศูนย์ แปดศูนย์นี่ก็ติดนะคะ อ่าติด คือตัดให้ สูตรนี้เป็นสูตรที่ตัดเลยนะคะเพราะว่ามีแปดศูนย์มีสองเจ้าเลยนะคะ เป็น อ่าไม่น่าลงทุน นะคะ อ่ะเรามาดูคลิปนี้ คลิปนี้มีตัวไหน ที่เราจะต้องตัดออก อ่ะเราจะตัดเป็นเลขที่ประกบสองตัวนะคะ อ่า มีไหม หนึ่งสี่ หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะคะ หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งก็ตัดออกนะคะ ใครชอบก็ จัดไว้นะคะแต่เราก็ตัดออกให้เลยนะคะ อ่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมีไหมหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนี่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวก่อน หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งแปดมีไหม หนึ่งแปดไม่มีนะคะ ในนี้ไม่มีหนึ่งแปด เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ก็ นะคะ อ่านี่ไงเก้า เก้าเจ็ด เก้าหนึ่งอยู่ในนี้ นะคะ สูตรนี้ใครชอบก็แคปไว้ได้นะคะ อ่า เราก็จะตัดออก เลขที่ อ่า คิดว่าศูนย์สี่ นี่ก็ตัดออกนะคะ อ่าเพราะว่าศูนย์สี่สี่ศูนย์มีอยู่นี่ อ่า เดี๋ยวจะวนให้ดูอีกรอบนะคะ อาจจะวนให้ดูอีกรอบ เลขที่ไม่น่าลงทุนเราก็จะตัดออกให้ไปเลยเราก็จะไป มาคัดเหลือ ตัวเด่นนะคะ อ่า นี่นะคะ แปดศูนย์ อ่านี่นะคะแปดศูนย์ แต่ถ้าใครชอบก็จัดนะคะ อ่ากากบาทสีดำก็ ใครจะติดไว้หน่อยก็ได้ก็แล้วแต่นะคะ เจ็ดศูนย์มีไหม เจ็ดศูนย์นี่เป็นเลขที่ว่า ล่างเนี่ย สองตัวมันไม่มีแต่ว่าดับเจ็ดนะคะดับเจ็ดแต่ถ้าใครชอบก็ อ่ายายถาไม่ตัดออกเอาทิ้งไว้นี่ก่อนนะคะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้านี่เก้าเจ็ด อ่า มันก็ชนกัน กับตัวนี้ ถ้าใครจะติดไว้หน่อยก็ได้นะคะ อืม อ่าชุดนี้มาชุดนี้อีกชุดหนึ่ง อ่ะ ชุดนี้ก็ แปดสี่ แปดสี่สี่แปดนะคะเราตัดออกนะคะ อ่า เก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งติดไว้แผ่นนี้ติดไว้นะคะ เราไม่แน่ใจว่าจะหลุดไหมนะคะ อืมแปดหนึ่ง อ่าไม่มี โอเค อืม แล้วทีนี้เราก็จะมา จับคู่กันเลยนะคะ เราก็จะนำตัวเด่นของเราเด่นที่สุด เด่นล่าง เจ็ดกับแปด นะคะ เราจะใช้ตัวไหน ใช้ตัวในนี้นะคะใช้ตัวในนี้นะคะ อ่า ใช้ตัวในนี้ อ่าแล้วก็ เจ็ดกับแปด เราก็จะใช้หน่วย หน่วยแล้วก็จะมีศูนย์นะคะ ศูนย์แล้วก็สองนะคะ เราจะใช้สอง อ่า สี่นี้ที่จริงมันได้หกแต้มเอง อ่าห้านะคะ ศูนย์สองห้า หกแต้ม แล้วก็ สี่ สี่ห้าแต้มเก้ามีเก้ามีนะคะ เก้านี้เราจะมาติด ถ้าติดเราก็จะติดไว้ที่นี้นะคะ คิดว่าเก้าจะต้องมาทาง หลักทางนี้มากกว่า เราจะมาจับ ตัวเน้นเลยนะคะ เจ็ดนี้ จะเป็นตัวกันนะคะเราจะไม่นั่นเลย เราก็จะใช้ จับสองตัว ล่าง ชุดเน้น สรุป แปด ลองห้านะคะ แล้วก็จะแปดลองห้า ใช้มาเลยนะคะ แปดห้า เน้นแปดห้าแล้วก็ เก้าสี่ เน้นแปดห้าเก้าสี่ ถ้าเอาเป็นสองตัว กัน เราจะกันนะคะ ใครชอบชุดน้อยก็เอาชุดน้อยไว้นะคะ อ่า เราก็จะมาดู เลขดับ ถ้าเราจะจับศูนย์เจ็ดนี่จะมีไหม ศูนย์เจ็ด จับศูนย์ห้า จับศูนย์ห้าได้ไหม กันศูนย์ห้า นะคะ ถ้าใครจะจับก็ได้นะเก้าห้าเก้าสี่แต่ยถาก็จะจับแค่นี้ อ่ากันอ่า กันอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้แปด ดับแต้มศูนย์ แล้วก็จะกัน เป็น แปดเก้า ใครชอบก็ จัดขัดก็ผ่านนะคะเป็นการสรุป เป็นการสรุป เลข นี่หน่วยเรา เราจะจับหน่วยเป็นหลัก ฟันเน้นอยู่แค่นี้นะคะ แคปไปดู แคปไปดูนะคะ วันนี้สรุปแล้วก็คลิปต่อไปจะเป็น อ่า เลขสรุปบนนะคะ อันนี้ยี่สิบแปดนะคะ มิยอ หกแปด ดูให้รวย เจ็ดแปดเก้า แคปเลยนะคะแคปเลยนะคะ เอฟ ซี แคปเลย อ่าเพราะว่าเวลาเยอะแล้วนะคะอ่ะแคปนะคะ อ่ะแคปนะคะ มาดูชุดที่ชนกัน ชุดที่ชนกันนะคะแคปเลยนะคะ อืม ชุดที่ชนกันนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมเท่ากัน แคปเลยนะคะแคปเลยอ่ะ อืม ถูกใจก็จัดขัดใจก็ผ่านนะคะ อืม วนดูนะคะถ้า ไม่ทันไม่นั่นเองก็ มาดูอีกรอบหนึ่งนะคะ อ่า แคป อันนี้ก็ชนกันเหมือนเดิมอ่ะแคป เต็มโต๊ะไปหมดแล้วอ่ะแคป สวัสดีนะคะขอให้มันหมานกันทุกคน อ่า อ่านะคะอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ชุดสรุป อ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่ามองไม่เห็นอีกนะคะ อ่า สวัสดีนะคะ